ทีละว,วันนี้ไปเล่นเกมกับเขาหน่อยได้ไหมได้ครับเธอขอบคุณนะว่าแต่ตีรู้ไหมว่าตอนนี้เขาอยู่ท็อปสามของฟีไฟอิดอลแล้วนะรู้สิครับเขาเป็นแฟนเทอนะเขาเห็นความพยายามของเธอนะแล้วก็รู้ได้ว่าเธอเหนื่อยขนาดไหนเขาเป็นกำลังใจให้เธอนะคนเก่งขอบคุณนะคะ แล้วบีรู้ใช่ไหมว่าถ้าเขาติดหนึ่งในทัสจนวันสุดท้ายของการเปิดบทมดแม่จะจ่ายค่าตั๋วให้เขาได้กลับไทยไปแข่งและเขาก็จะได้ไปเจอบีด้วยรู้สิคะเขารอเธออยู่นะรอทุกวันทุกเวลาที่จะได้เจอเธอเลยเขาก็เหมือนกันนะอยากมีฟิลนั่งกินหมูกระทะหลังแข่งเสร็จอะแลวเขาก็หวังจริงๆว่าเขาจะได้กลับไทยไปแข่งฟรีได้ทำตามความฝันของเขามันสำคัญกับเขามากๆเลยขอรักเธอนะ ช่วยเขาเลยนะไปชกเขาเลยระวังด้วยมันมีตัวอีกมาดิ <territ> <S Absolutely>